คนบางคนเห็นคำว่าความสุข ในรอยร้าวผนังคุกที่คุมขัง เห็นลวดลายไม้เก่าที่ผุพัง เป็นรอยยิ้มความหลังเมื่อยังเยาว์ มองให้เห็นความสุขในทุกเข็ญ มองให้เห็นความงามในความเศร้า ความละเอียดอ่อนในหัวใจเรา โอบเบาๆอบอุ่น ละมุนละไม ลืมโลก โรค โชคชะตา อนาคต มากำหนดปัจจุบัน ด้วยกันใหม่ เรื่องเลวร้ายหน้าจอใครต่อใคร สะกดใจจงนิ่งอย่าวิ่งตาม เศษใบไม้สร้างสีปีกผีเสื้อ ป่ารกเรื้อเต็มไปด้วยไม้หนาม ย่อมยังมีสีสันดอกไม้งาม แทรกในความรกร้ายไม่น่ามอง อ่านออกเสียงรับพลังจากหนังสือ โลกในมือกว้างใหญ่ ในสมอง เรียนรู้รักจักรวาลในครอบครอง วาดแผนที่เที่ยวท่อง ในห้องนอน เขียนประบายสีสันของวันเศร้า ผ่านแสงเงาความทุกข์ที่ซุกซ่อน เติมน้ำตาแต่งรสของบทกลอน ให้ขื่นขมทุกตอนจนจับใจ ทุกเท่าไหนใช่ต้องติดอยู่กับที่ วันพรุ่งนี้ทุกวันเป็นวันใหม่ โลกยังหมุนดาวเดือนยังเคลื่อนไป ไม่เคยมีสิ่งใดไม่เปลี่ยนแปลง ภาพความเศร้าทุกชิ้นเป็นศิลปะ ทุกสร้างทุกอักขระ ให้สาดแสง ท้องทะเลน้ำตาฝ่าคลื่นแรง เลาะเกาะแก่งโชคชะตาอย่างท้าทาย เธอจะพบความรักของนักฝัน จินตนาการสีสันซึ่งสูญหาย เธอจะเห็นสีรุ้งของม้าลาย และเม็ดทรายสีทองเหมือนท้องฟ้า เสริมสร้างภูมิคุ้มใจในวันทุกข์ เพื่อวันศุกร์พรุ่งนี้ต้องดีกว่า กอดตัวเองทุกวันที่ผ่านมา แล้วบอกว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความรักของนักฝันโดย จามรี ตันไพฑูรย์ดิถี บทกวีรางวัลชมเชยระดับประชาชนทั่วไป จากการประกวดบทกวีภูมิคุ้มใจในวันทุกข์
จามรี ตันไพฑูรย์ดิถี เกิดและเติบโตที่กรุงเทพ จบการศึกษาจากคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีหนังสือบทกวี นิราศนรการ และเรื่องอื่นๆ มีผลงานในการประกวดบทกวีเช่น รางวัลนายอินอวอร์ด รางวัลพานแว่นฟ้า วรรณกรรมรามคำแหง รางวัลเปลื้องวรรณศรี รางวัลวรรณศิลป์อุเชนี และอื่นๆ ยังคงมีฝันอยากเป็นนักเขียนนวนิยายลึกลับ ประเภทสืบสวนสอบสวน